สวัสดีครับ อยู่กับ จอบช่องจอบฟอนครับสมัยซาวครับ อันนี้ ครับจัดระบบครับ ผล power amp นะครับ ขึ้นจอบฟ้อน4ครับ อันนี้จักโลครับเนี่ย
ประมาณ 30 50โลครับผม
มึงพันคู่กันไว้บ่ละตาล
50โล ปูนถุงหนึ่งครับ
ไปส่องมันอยู่ เจ็ดอันนี้ไปอยู่
แต่ว่าสำหรับนี่ครับเบิ้งหุ่นผู้แบกรถครับ เบาๆครับ เบาๆ
หนักซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมึงเลยว่าเสียงนี่ซ้ำไหน
หนักครับเนี่ย
ดังวะล่ะ มันหนักเหรอวะอะไรวะผมก็ไหนดี
แต่นางอีกสัก
มันหนักกว่าพี่พี่
ครับขึ้น อันนี้ขึ้นแค่ 10% นะครับนี่ครับนั่งเหลืออีก 90% นะครับเนี่ย
ตายไปถึงสายเนี่ย ทีนี้ ดึงสายก่อน
ตามไปถึงสายเนี่ยเอ้าน้องพี่ไล่สดอยู่เนี่ยเอ้ยพี่อัดนี่ อันนี้เป็นpower amp นะครับ เป็นตัว JL PV 1000ครับผมครับ PV 1000ครับ
ทำไมต้องทำเลยนะนี่
ครับเสียงกลางครับ ส่วนเซตนี้ครับ PV 21ครับ จากค่าย JL Audio ครับผมอันนี้ขับ low ครับ low ทั้งเซตครับ โอ้สวยงามครับ สวยงามพระราม8อันผู้สาวก็โอ้รุ่น ฟิตปี้บุแล้วครับ
เฮ้ย
ฟิตเปียครับบ่แม่นฟิตเปีย
บอกเลยบอกเลย
ฟิตเปียครับ
ลุงน้องครับวันหน้าว่าผิดแล้วฟิตปีนี่มันต้องฟิตเปีย
ฟิตเปียครับบ่แม่นฟิตปี
เนี่ยสมัยเขาฮิตเด้ฟิตปี เดี๋ยวสายอยู่ <laughs> สายอยู่มากได้บวมนี่ฟิตปีนี่ไม่มีฟิตเปียนะ
โอ้ผมมีหอแดงที่ยกข้อเลยมัน
ตายตายตาย
อันนี้ขึ้น power เสียงกลางนะครับ อันนี้ครับน้องตาลครับ เสริ
เอาให้
มผ้าเตียบกันความร้อนครับ
หน้าที่ไอ้เฮ็ดทำนี่พอบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย
เฮ้ย
ย่านสายแต่กันเกิดการอาครับ
ยาน
อัดความร้อนไว้ก่อน
ยังอยู่ได้นี่เพราะว่าห้องของมันนั่งเลยนะเดี๋ยวเอาลงอีกชั้นหนึ่ง
สันสามน้องกันสามเลยสันสอง เดี๋ยวไปเบิ่งครับห้องใส่ power เบิ่งแบบยันข้อเขาไปได้ไงผมงงเลยครับ อันนี้รถแห่จอบฟ้อน4นะครับคันนี้จอบฟ้อน4ครับผม แม่ครับเบิ่งช่องหน่อยครับ เขาไปได้ยังไงครับ โอ้คนบูบกยางไงครับโอ้เขาไปได้ยังไงครับเนี่ย อ๋อ
หมองนอนครับหมองนอน
นอนครับ อันนี้ช่องตัวนี้เป็นช่อง service นะครับสำหรับ service ครับเขา service ไม่ต้องห่วงครับเห็นช่องน้อยๆสิครับผู้140โลเขาไปได้ครับ ถือว่ามาตรฐานครับ อันนี้หน่วยที่4นะครับ ครับเสียงกลางนะครับ จะเป็นขุมพลัง JL 4 Channel ครับ PV 1000นะครับ ตัวนี้ Channel ละ 1,500 วัตต์ครับ power เขาสิครับขาละ2ดอกนะครับตู้นะครับต่อไปอาจจะครับขาละดอกครับหามุงทีใส่อยู่
อืม
จะหนักบ่หนักครับเศร้าเมื่อยแล้ว
นี่แหละครับขาดระดอกแล้วครับ ขั้นถอดดอกครับ
ใช้อยู่ตัวบักไงครับแต่จอบหา power ตัวซ้ำนิ้วเนี่ย <laughs> เบิ่งคันซีครับมือมิกตัวซ้ำไม่จิ้มเขียวนี่มัน power <laughs> มีแต่ตัวไง
ได้ยกกระลาพูดมาเนี่ย เอาเงี้ยคือวางเลยเปล่า
คือกันอะไรเนี่ย
เฮ้ยแค่เดียวนะ
อันนี้ครับมือซาว
ลงไปขาแล้ว
น้องตาลครับมือซาวจอบฟอนต์หนึ่งครับ มือซาวที่แฟนเยอะที่สุดครับ
โอ้บอกไม่ได
นะครับวันมือหนึ่งนี่ครับแบตสำรองตรงประมาณ
้
3-4 เครื่องครับ
บอกไม่ได้ผมมี คนโสดนะครับโสดเลย
เอาเสิร์ตเตียวซะนะ เอาผู้นั่งถ่ายอยู่กี่กับบ้านเป็นผู้ใดซะนะน้องสาว
คนไหนอีกล่ะบัวเคยมี โอ้ตายตายตาย
ครับอย่างนี้ครับทำ
คนไปส่งอยู่บขสแบบเนี้ย
อันนี้ พันสายครับเป็นระบบไป
เอาเดี๋ยวไปเป่าให้เป็นหน่อยนะ
เออเรียกได้ป.6ละ
ครับฝากติดตามผลงานด้วยครับฝากติดตามช่องด้วยครับติดตามผลงานนะครับกันนี้หน่วยที่4ครับจอบฟอนซีกำลังขึ้นขุมพลังครับ มึงครับ
ขาไฟเนี่ย
มึงห้องหน่อยเขาไปได้ยังไงครับ
ขนาดเกิดมาขาไงเลยว่ะ
คนผู้ยังไงเขาไปได้ยังไงครับ
โอ้ติดเนี่ย
สายเบิ่งสายเด้อ
ติดแทงติดแทง
นี่ครับทางขึ้น
เดี๋ยวนะ
กำลังเก็บงานเก็บพรมเก็บยังครับขึ้นมาแล้วก็จะเป็นนี่ครับเป็นสั่นแต่ละสั่นสนักดนตรีอยู่ อันนี้ก็จะเปิดคางไปได้นะครับเดี๋ยวจะมา ทำการรีวิวตอนเปิดคางให้เบิ้งครับอันนี้ขึ้น power ครับมือนี่
เอาอยู่นะ นี่นะ
หนีบสายบ่
สุดดีว่ะ
โอ้
มันก็หนีบอ่ะ
มันติดแห้งโตละ
มันติดแห้งอีกแล้ว
พอได้ปะ
เดี๋ยว
ขุมพลังปีนี้เราเป็น JL ทั้งเซตนะครับโมเมนติดหัวน็อตบ่น้องทางนี้บ่
บ่เดี๋ยว
นะ
เฮ้ยมีตีน
มันไม่ตีนเลย
มีตีนมาครับมึงดู
บ่
ตรงนี้
เอามันติดยังวะ เดี๋ยวเก็บเอวเดี๋ยวยกกลมไปเบิ่งทางจานขวาเบิ่งนึงกลมซองมึง
นั่น เบาเด้อ
โอ้ฟิตแต่ว่า
บ่ต้องยกขึ้นสูงเปล่าเอาไปประมาณกลางก็เอาจะดึง
ทำยัง
โมเมนแล้วนี่
ได้แล้วได้แล้ว ฟิตพวดตัวล่างอ่ะ
มันแคบเดียว
เจ้ากลัวสุดโตเลย
ใจเฮ็ดมาบ่เกินกันนะ
นี่แหละคือฟิตปีครับฟิตปี
ฟิตเปียครับ
โมเมนต์ฟิตเปียเดี๋ยวฟิตปีครับฟิตปี
โอ้ตายตายตาย ลงมาเนี่ย ลงมาก่อน
ฟิตเปียเนี่ยมันแค่นิดนึงครับฟิตปีดีกว่าครับกำลังฮิตฟิตปี แคปไว้ซ้ำดีก่อนนะครับเดี๋ยวสิขึ้นแล้วเดี๋ยวมาไล่เดี๋ยวที่มารีวิวเบื้องใหม่ครับผม
เดี๋ยวได้นะ
ฝากติดตามด้วยครับกดสับตะไคร้สับหน่อไม้ให้ด้วยครับผม